ระแมวบงประโอนกรูกันเนี่ยแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลู่เพลิน OFFiCIAL นะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลู่เพลิน OFFiCIAL ครับผมพี่น้องนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสุขคนนะครับผมที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่นะครับวัดบึงทองหลางแล้วนะครับ สถานที่ตอนนี้นะครับกว้างขวางมากเลยนะครับ ผมตอนนี้เห็นแต่หลังคาวัดนะครับ นี่หลังคาวัดวัดอยู่ฟากคุณนะครับผมนะครับส่วนหมองนี้ก็จะเป็นหมองสำหรับอาคารเก็บของเก็บ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของทางด้านวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ ลักษณะนี้ครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้อยู่นี่แล้วนะครับ รถจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาขึ้นมาหอดประมาณสัก ตีสองตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ตีสองนี่แหละครับผมพี่น้องนะครับ ก็เลย นะครับ เตรียมตัวกันนะครับ ทางด้านครัวก็ จะเตรียมของแล้วนะครับ ผมบาสตีนผู้ใดนี่ โอ้ ตีนผู้ใดนี่ เอาอะไรนี่สดเลย
สุดเลย
จุงกระ
กระมาบองพูดเนี่ยผมตัวเองนะมากูเล่นมา
<laughs>
มื้อนี้ก็
ยังมื้อนี้ก็มื้อนี้
19
19
19 20ใกล้แล้วครับสองมื้อ on tour
ใกล้แล้ว on tour ใกล้แล้ว
คิดฮอดบ้านแล้ว
ฮะคิดฮอดบ้านแล้ว
บ้านแล้ว
คิดฮอดบ้านแล้วคิดฮอดยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว คิดฮอดบ้านแล้วคิดฮอดยังคิดดีๆเออคิดฮอดที่นอนโอ้ย
คิดฮอดที่นอนแล้ว จังมือว่านอน จังมือว่านอนในรถล่ะ ในมือแรกฮอดมือสุดท้ายมั้งนี่
ตั้งแต่วันที่10เอ้ยตั้งแต่วันที่9เราเดินทางมาที่10
นอนมือละ3 ชั่วโมง
วันละ3 ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็อยู่ยาวเลย
ฮะป๋าหมดเหรอ
ไม่ใช่แล้วก็เล่นยาวเลยไม่ได้นอนเลย
เล่นยาว โอ้คักโคตร
ฮอดบ้านเลยดิ
นี่นะครับ เอาครัวก็กำลังทำกับข้าวอยู่ครับพี่น้องครับหนึ่งเขาสองหมอเลยทีเดียวพร้อมกันครับวันนี้ครับผม นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พี่น้องนะครับ วัดบึงทองหลางนะครับ มาให้กำลังใจกันเลยพี่น้องเด้อนะครับ เอา หลังจากเมื่อคืนนี้เขาถือสั่งเลิกไปนะครับ แม่นุ่ยโมโหตำพริกไปย่างแห้งเลย เอา แสดงหอดแต่งหนากับอีพอว่าได้ขึ้นซ้ำ
เราขึ้นไปเลยตัวเราได้จักบาทวันนี้
โมโหแล้วขึ้นแล้วจวดขึ้นเลยแม่เมื่อคืนนี้ นะครับ
เขาเลิกกระซ้างเราออกไปเลยเราได้จักบาทวันนี้พวกได้300-400อยู่
โอ้ย
ได้ค่ากับเขา
พอได้ค่ากาแฟเนาะ นะครับเอาให้แม่หนุ่ยแล้วครับเขาทำกับเขาวตามอัธยาศัยนะครับว่าหันไปตลาดมากเนาะแม่หนุ่ยเนาะ
จ้า
โอ้ตลาดว่าในเมืองนะผมว่ามันแพงกว่าบ้านนอกเขาอีก <laughs> ค่าโคตรโพ นะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับ เตรียมสถานที่ทั้งด้านครัวอยู่นะครับ แล้วก็ นี่พี่ต้องนะครับ เตรียมครัวอยู่นะครับ เอาไปเบิ้งสำหรับนะครับ ด้าน เวทีขออนุญาตนะครับ นี่ เตรียมตัวแล้วรถจอดไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับทั้งบางท่านก็พักผ่อนกันอยู่นะครับ พี่น้อง ตามอัธยาศัยกันอยู่นะครับ ลานกว้างมากเลยครับพี่น้องนะครับ เป็นลานกว้างๆเลยครับพี่น้องกว้างดีๆเลยแหละครับ โอ้สถานที่กว้างขวางเลยเด้อพี่น้อง นะครับนี่ครับ นี่ก็วัดนะครับ ถือว่าสถานที่กว้างขวางมากเลยครับพี่น้องโอ้ นะครับ เนี่ยปิดแอมล้อมสังกะสีนะครับ บางส่วนแล้วก็บางส่วนนะครับก็ ติดตั้งเวทีกันอยู่นะครับ ผมฮะเร่งกันแต่เช้าเลยครับสำหรับตอนนี้ครับพี่น้องโอ้ ทักโพดโพกระดอแล้ว นะครับ สุดยอดดีๆครับผม นะครับ เตรียมแล้วครับผมฮะตีรถเป็นวงล้อมแล้วครับพี่น้องแล้วก็เตรียมตั้งเวทีนะครับ ทางด้านพีๆนะครับทีมงานคอนวอยทีมงาน PSD นะครับผม นี่แหละครับ สำหรับเวทีนะครับผมทีมงาน PSD ก็เตรียมลุยแล้วครับผม สุดยอดนี่ นะครับพี่น้องสุดยอด จวดจาดฟาดบึ้มกันไม่เฮานะครับผม ครับให้กำลังใจไอเพื่อนครับพี่น้องนะครับโอ้ นี่ครับ ของเต็มรถโหลดเต็มโหลดของเลยเต็มรถแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้จวดจาดอีกแล้วนะครับ จัดไปนะครับโอ้ย หักโพดโพดแล้วครับพี่น้องนะครับสำหรับเช้านี้เย็นนี้นะครับ คิดว่านะครับม่วนกันแน่นอนเสด็จกันแน่นอนนะครับ หลังจากมาขึ้นก็ ถือว่า ผิดหวังมาหลาย <laughs> ผิดหวังกลับมาขึ้นนะครับ พี่น้อง สถานที่กว้างขวางเลยครับ เอายางไปเบิ้งก่อนครับผมพี่น้อง ครับคือหมองใดเนาะหมองใดเนี่ยเนาะคือกว้างๆนะครับ เอา พูดแล้วครับพี่น้องนะครับ มองแอมสังกะสีไว้นะครับ รถแอมสังกะสีกับแอมกันอยู่นะครับ พี่น้องโอ้ นะครับ เอาหันกล่องมาทางมุมนี้ครับพี่น้อง นะครับ เนี่ย ครับ โอ้ เตรียมแล้วครับพี่น้องโอ้ นี่ นะครับ นี่ นะครับ เช้านี้ครับผมฮะสำหรับที่นี่นะครับ ผมสุดยอดอีหลีครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับผมฮะทุกกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่ส่งมอบให้ทีมงาน นะครับ อาจารย์ คอนวอย ทีมงานพีคอนวอยนะครับ บรรยากาศและสถานที่ตอนนี้เช้านะครับ ก็คือแดด เริ่มแห้งแล้วนะครับ แดดเริ่มแรงแล้วนะครับ มันแรงนะครับ แดดถือว่าแรงอยู่นะครับ แต่พีๆแล้วก็ว่า ลุยแต่เช้าครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ สัก จักโมง ประมาณ8 โมง 8 โมง 15แล้วนะครับพี่น้อง เอา หลังจากที่บางคนบางท่านนะครับ ผมหากันนอน กันอยู่นะครับ ผมเมื่อคืนนี้ก็ แสดงจนบ่จบนะครับ นี่ โอ้ นะครับ สถานที่มันกว้างขวางนะครับ ทางพูนกับแมนนะครับ เอ๊ะแมนบ่น้อ แมนอาจารย์เมื่อกี้บ่น้อ คือสิแมนอยู่ได้เนาะ นะครับผม เข้ากลับไปเรื่อยๆนะครับผมฮะ โอ้แมนอาจารย์เมื่อกี้บ่น้อ อ้าว นะครับพายังไปหามาหันน้องก็โทรหาอยู่นะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ จวดจาดฟาดบึ้มเฮาก็มาแล้วนะครับ โอ้อาจารย์เมื่อกี้ก็มาแล้ว นะครับ ตอนนี้ทางด้านรถ บัสก็ขยับขยาย กันอยู่นะครับ ตอนนี้อาจารย์เมื่อกี้โอ้อาจารย์เมื่อกี้แล้วก็บอกว่ามาตั้งแต่เมื่อคืนพอดี อาจารย์เมื่อกี้ อาจารย์เมื่อกี้
ยังนี่นั่งอยู่นี่ข้อยก็พ้อแต่กล้อง
ฮะผู้ใดแหละเอากล่องมาถ่ายก่อนคือกล้ามาก่อนไอ้
นั่งอยู่นี่ข้อยก็พ้อแต่กล้อง
คือพ่อก่อนไอ้โอ้ย
โอ้ย พ่อใหญ่การใส่รอยคลิปเนี่ยก็เลยบอกเราว่าเราคือถ่ายคักถ่ายแหน่ถ่ายคลิปย่ำขี่แล้วคือบ่เอาไปถ่ายนำแหน่สะดอก
<laughs>
ให้พี่น้องเห็นความเคลื่อนไหวเบิดโลดสะดอกว่า
เออเราถ่ายแล้วเราไปนอนแล้ววันนั้น
ถ้าบ่แมันไปนอนหรือคือใดบุว่าพื้นแล้วเราบ่ได้ยินดอก
ยังไงอยู่ เออบอกไปโหลดเราไม่ได้ยินดอก
ว่าหันเรามาหาข่อยเรามาก่อนหมู่
เออ ว่า
โอ้เจ้าบ่มาติวังสองมื้อว่าซั่น เอ้าข่อยก็มาซุมื้อเด้ล่ะ
อืม เออ
เจ้าบ่เห็นข่อยซื้อข่อยย่างสากไปสากมาข่อยได้ยินเสียงเจ้าอยู่
แม่นเนาะ
เรายิง
คือนี่แหละคือความบ่สำคัญคนเลยบ่สนใจ
แม่นบ่ก็คือความหมายเรายิงไง
เออ เออ
เราไปถ่ายพวกนางเอก
เนี่ย
ถ่ายแม่ติ๋มถ่ายนางเอกลุงถ่ายไอ้เข็มถ่ายผู้นั้นผู้นี้ก็คือเฮาอยู่เบื้องหลังไง
นี่ เออ อืม แม่น
เฮาอยู่เบื้องหลังบัดนี้เราบ่เห็นเฮา
ครับ
ว่าเฮาสิมาบ่มาจั่งซี้นะ
แม่น
เออเพิ่นก็เลยบ่ได้สนใจเอ้าเจ้าบ่มาติวังสองมื้อข้อยมาซุมื้อแหม
อืม
เออข้อยก็ยังงงอยู่นี่ นี่เราก็มาแล้วเด้
มาแล้วแม่นบ่โอเคมาแล้วเตรียมรับแล้วกำลังมาแต่อันนั่นแหม
มาแล้วเด้ มาแต่ไส
มาแต่อัน หยังล่ะมาแต่ ตลาดสด
อืม
พาแม่นุ่ยไปซื้อของ
ครับ
นะครับแต่ว่าก็เสียใจกับเหตุการณ์เมื่อคืนอยู่เดะเนาะพูดถึง
โอ้ยเล่น
เอาหั้นเด้เฮานินทาเขาบักอย่างแรงเขาบ่ได้ยินเฮาดอก
บ่เต็มที่ บ่ได้ยินดอก
บ่ได้ยินดอก
อีหลีเฮาคนบ่สำคัญไง
<laughs>
คนไม่สำคัญมักจะถูกมองว่าไม่ค่อยได้มา
ครับ
เออ
แต่ว่าก็พูดถึงเรื่องเหตุการณ์เมื่อคืนเนาะก็ จักหน่อยหนึ่งอะล่ะครับพี่น้องนะครับก็ยังว่าล่ะครับ
มัน บ่ก็คือมันนั่น มันบ่ทันได้ฮอดเครื่องโชว์ซ้ำเดะ
แม่นครับผมบ่ทันได้จบโชว์ซ้ำครับพี่น้อง นะครับ
อันบอสกำลังสิออกเนาะ
แม่นครับผม
เพลงสุดท้ายแล้วบอสก็สิออก
เพลงสุดท้ายก็บอสเป็นคนร้องนะครับ
บอสกำลังสิออกบัดทีนี้ก็โชว์ต่อไปบัดนี้
แม่น
โชว์อั่นสาวสารคามก็บ่ทันได้โชว์อยู่
โอ้แม่สวัสดีครับ นี่
ฝากเด้อบัดนี้
จ้าโอ้ยอย่าว่าคำว่าฝากแม่ <laughs> อย่าใส่คำว่าฝากว่าอยู่นำกันอยู่แล้ว
ใครอยู่ดอกฟางซื้อบ่ฟังพร้อม
<laughs> สร้างว่าแต่เมื่อกี้
ตอกเสาเข็มไว้พร้อม
เออ
ถ้าใกล้มืดแรกถ้าใกล้สิฮอดมาอย่างพ่อคอยโทรหาเพราะว่าเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน30
โอเคครับ โอ้
โลนึง
อ๋อมายังพรอยู่ใกล้บ้านโอ
แม่น้ ไปสิครับ
คักตัว สิบ่ได้ไปเล่นบ้านไปเที่ยวไปอาบน้ำกับแม็กกี้ซะบ่เนาะ
มาเลย
รอดไปรอด
ไปไปนอนพุ่นก็ได้ไปนอนเล่นพุ่นก็ได้เออ
ร้านอาหารมีหม้องนอนอยู่
มีผักกับข้าวกินพุ่นล่ะ
เนี่ย
ว่าสิฝากก้อยมาให้เพิ่นเพิ่นว่าบ่กินเนื้อว่าซั่นก็เลย
บ้านขายแนวกินครับ
บ่กินซี้นครับแม่บ่กินซี้น
เออนั่นแหละก็เลยบ่นั่น
นะครับ
เราบ่กินซีนเราชอบกินซีนถ้าโดนเรา
โอ้นะครับ แม่นๆเอาละครับพี่น้องนะครับพ่อโตแล้วนะครับแม็กกี้นำหาอยู่นะครับเพิ่นโทรหาผมตั้งแต่วัง ประมาณชั่วโมงที่แล้วนะครับ
ตอนมาฮอดเมื่อคืนนี่
โทรหาตั้งแต่เอาพ่อสวัสดีครับ ทั้งพ่อกับแม่ของน้องแม็กกี้นะครับ
มาฮอดเมื่อคืนนี่ข้อย มาถ่ายเลย
ฮะ
เอาไปน้ำเลยมันบ่นี่แม่สิกลับบ้าน
เดี๋ยวผม คันแม่กลับบ้านเดี๋ยวผมสิพาน้องไปนั่งรถไป
แม่เราสิกลับบ้านเพราะว่า อันอีนั่งนี่มันเป็นโควิด
โอ้ยบ่แม่น
โอ้บ่แม่น
<laughs> เดี๋ยวสร้างกล่าวหาน้องหลาเถอะ
อ๋อติหยอกหยอกหยอกบ่เป็นดอกเว้าเล่นซื่อๆดอก
โอ้ <laughs>
คือมันอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเด้เสี่ยงโทรศัพท์เด้
เอาบ่
เสี่ยงโทรศัพท์พ่อกับแม่ไว้นะ
<laughs> เสียงจนหายเลย
มันอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เอาเฮาแต่เฮาลงมาแม็กกี้นี่นะครับ
เชี่ยว
ภาพหยัง
แป๊บนึงโอเคครับผมพี่น้องนะครับ
จ้ะ
โอเคครับ
นี่แหละครับเบ้ยเพิ่นน่าฮักเด้เนาะ
อ้อย
อาจารย์แม็กกี้
ครอบครัวสุขสันต์
ครอบครัวสุขสันต์
ไป
นี่แหละมีลูกชายเดียวเนาะ
<laughs> ลูกชายเดี๋ยวเอากระเป๋า
เคี่ยวบ่เคี่ยวกับบ้า
นี่
สินักไปทางบ้านละหลายกว่า
นักไปทางบ้าหลายกว่ามันวะ
เออ
นักทางบ้านหลายกว่า
แม่น
ไปก่อนนะไอ้เต้าอ้วน
เอาละ
ไม่ได้อ้วนกำลังโต เมื่อเยอะถ้ากันไปนอนบ้านก็ไม่กี่ก็ได้
<laughs> นะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฮะเป็นการชมบรรยากาศนะครับ พี่น้องให้พี่น้องเบิ้งนะครับ แล้วก็มาฮอดแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับลืมถ่ายคลิปพี่น้องนะครับ มันเมื่อยนะครับมันรู้สึกว่ามันเมื่อยนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับให้เบิ้ง
เมื่อยกายเมื่อยใจ
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้จุงกระเอาคุณบ๊ายบายสวัสดีครับ